ให้ขับไปไหนครับ
แล้วแต่น้องเลย
<laughs>
ยาวเลย เอาขับเส้นนี้ตรงไปยาวเลยก็ได้หาที่โล่งๆลองลองเร่งดู
โอ้ อ๋อครับ ครับได้ครับ
แต่อย่าเอาเกินตัวเองนะ
ได้ครับ
ครับผม
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมมาลองขับเจ้า Royal Alloy gp สามร้อย ได้ไง เรื่องเกิดขึ้นจากที่ผมไปเจอโพสต์ของ Triumph ที่บอกว่าสามารถทดลองขับขี่ Speed สี่ร้อย ได้ที่คาเฟ่มีเดียมที่อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตอนที่ผมไปถึงที่คาเฟ่ผมก็ขอทดลองขับขี่ครับ แต่ผมอายุไม่ถึง ยี่สิบ ผมจึงได้ขับขี่ Royal Alloy gp สามร้อย แทนนั่นเองครับ หากเราทดลองขับขี่รถที่คาเฟ่มีเดียม เราจะได้คูปองส่วนลดเครื่องดื่มในร้านคาเฟ่ด้วยนะครับ แต่คนที่จะไปทดลองขับขี่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ อืมเฮ้ย หนัก หนัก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  ขอแข็งอีก เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ย เร่งดีจัดเลย เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันสนุกจริงเลย เฮ้ย เฮ้ยมันสนุกอะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โห แรงจัดเลยแรงจัดสุดเลย เดี๋ยวชะลอก่อนชะลอ อุ้ย หมดแล้วเลย มัน มันสูงอะทุกคน สูงจัดอะ โอ้โอ้ อันนี้ผมไม่รู้ชื่อรุ่นนะ เพราะว่าหนึ่งแหละผม ผมไม่รู้จักกับ Royal Alloy เท่าไหร่นะ แต่มันมันว่ะ มันว่ะรถทดลองขี่ฮะ น้ำมันน้ำมันไม่ได้เยอะ อันนี้คือแบบ กะต้นมันไม่ไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะ โอ้โห ขับมันจัง โอ้ยเบรกหลังเอาเรื่องฮะ โอ้ยเบรกโอ้โอ้ เบรกหน้านี่นึบดิบนึบดิบจริงๆขับขับตรงไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนครับ สนุกว่ะ ขับสนุกว่ะ เฮ้ยรถคันนี้มันขับสนุกว่ะขับเพลินดีจัด แม่งมันมันต้องโยกตัวตามเลย อันนี้คือเสียงมอเตอร์ เรื่องเรื่อง น่าสนใจว่ะ แต่ว่ารถ สูงสูง อะไรไปอะไรไปเนี่ย ไม่เชื่อ ขับแป๊บเดียวขับแป๊บเดียวเราไปขับนาน มีรถไหม ไม่มี เสียวแผงว่ะ แต่สูงนะพอมันสูงแล้วมัน เกี่ยวง่าย กูลาละกูลา กูลากลับละ เอากลับไม่ได้ครับเอาจอดถอยหลังกลับไม่ได้ หน้านะครับ ขับสนุกมากครับ
สามร้อยมันจะสนุก ลองอัดดูไปเท่าไหร่เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมขับสั้นๆก็ มันบิดแป๊บเดียวประมาณสองสามวิเนี่ยแหละครับมันถึงแปดสิบเลยครับ
เมื่อกี้วิ่งไปถึงตรงไหน
ผมวิ่งไปสุดทางนั้นแล้วก็อ้อมๆมาดูครับ ผมก็เลยผมไม่กล้าขับด้วยครับเพราะแล้วจุด
อ่า
รถมันรู้สึกมันสูงๆครับแล้วแบบกดปุ๊บมันมันหักเลยนะครับ
อ่าใช่คือช่วงช่วงช่วงเลี้ยวมันจะสั้นตัวเนี้ย
ใช่ครับ
เวลาเราเทน้ำหนักแค่แค่เทนิดเดียว
ใช่ครับ
เหมือนพี่อ่ะน้ำหนักเยอะมันก็คุมคุมได้ แต่พี่ก็ยังไม่กล้าบิดแรง
แล้วตอนตอนขับครับคือถ้ากดไปนิดเดียวมันก็จะแบบ
อ่าใช่
อย่างนี้เลยครับ แต่ว่าอัตราเร่งคือทีแรกผมคิดว่าเออมันคนละ feel กันกับ Aerox ใช่ไหมครับคือ Aerox คือต้นมาปื๊ดไปเลยแต่นี่คือพอมันค่อยๆพอมันถึงรอบกลางปุ๊บมันพุ่งเลยครับ
ตัวเนี้ยมันมันได้กลางกับปลาย
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่ลองอัดอัดลองอัดดูแล้วนะ จากตรงนี้แหละ แค่ช่วงช่วงสั้นๆ ไม่อ่า สมมติว่าถ้าตรงร้านข้าวจนสุดซอยพี่เคยลองอัดดูแล้วมันมันเกือบร้อยสี่นะ แต่ร้อยสามนี่พี่ก็ผ่อนแล้ว
แต่ว่าขับสนุกไหม <laughs> อยากได้เลย <laughs> ขับสนุกเกินครับ
ออกกำลังกาย
แล้วเห็นอีกอันหนึ่งนะ เป็นรูป ประตูโรงแรม
ต่อไง เขาก็วันได้สแตน ไอ้เหี้ยนี่เก็บหุ่นนี่เหี้ยนี่
ไม่กู
อ้าว
เปลี่ยนความเย็นไปแล้ว
สวัสดีครับ ผม
ผัดเห็ดเข็มซอสหอยจำได้ไหม
กลับมาอีกครั้งนะฮะ ใน channel ของผมนะครับ หลังจากที่ไม่ลงคลิปมานานแสนนาน
ผัดเห็ดเข็มซอสหอยนามึงจำได้ไหม
จำได้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุบลนะฮะ
เฮ้ยแต่ว่าเรามีไอ้อะไรนะคลิปล่าสุดนั่นเนี่ยที่เราทำ
แล้วก็ ใช่ ยังไม่ตัดคลิป ใช่ใช่ใช่
ไก่บูด
เมื่อกี้เราเพิ่งไปคาเฟ่ที่มีชื่อว่ามีเดียมมานะครับ
ไม่ไม่มันไม่ได้บูดเว้ยคือไก่มึงอ่ะมันไม่สุกเว้ยมัน
แล้วก็
มันยังมีแดงๆข้างในแซมอยู่อ่ะเออ
เออ มัน มันเขาให้แบบเราขี่รถแบบว่า
ใช่ แล้วก็ไอ้คลิปสงกรานต์เนี่ยก็เพิ่งเอาลงเนี่ยเพิ่งเอา
รถเร็วนะฮะ
memory มาให้มันเนี่ย ใช่ใช่ใช่แต่มันก็จะตีกูละล่ะ
แล้วก็ รถที่ผมขี่ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ารุ่นอะไรนะฮะ รู้แค่ว่ามันเป็นของ Royal Alloy นะครับ แต่ไม่รู้เครื่องสามร้อยนะ
มึงมึงตามมึงเป็นธรรมชาติดี
มันเป็นรถยนต์
ครับ
ไอ้รถ <laughs> มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์เครื่องสามร้อยของ
รถยนต์
Royal Alloy นะครับ แล้วก็ ก็น่าจะมีเรื่องให้พูดเยอะแยะนะ แต่ว่าผม ไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากว่าอัตราเร่งก็คือช่วงต้นก็จืดๆจางๆหน่อย พอช่วงกลางมากับเครื่องไปนี่แบบ
เย็ดเย็ดไอ้สัตว์รถแรงเดี๋ยวมึงเจอรถกูยัดแม่
พอ พอช่วงกลางปลายมาปุ๊บมันก็แรงขึ้นแรงแบบแรงจัดนะทุกคน แต่ว่าเบรกนี่เขาแน่นหนึบดีนะครับ จนกระทั่ง
มีสปอนเซอร์เข้ามา
สปสปอนเซอร์ก็มานะฮะ
นั่นก็คือตะวัน
นั่น ถ้า ถ้า ถ้าตะวันเห็นคลิปนี้เขาอยากเป็นสปอนเซอร์ก็เป็นให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสักหนึ่งคลิปให้แล้วกันนะฮะ
อ่าค่าสปอนเซอร์หนึ่งพันบาทครับแค่นั้นพวกผมก็ดีใจแล้วครับ
เอาเอาค่าสปอนเซอร์สักหนึ่งพันบาทก็ได้นะครับ
ห้าร้อยก็ร้อยหนึ่งก็ยังดีครับ
ร้อยหนึ่งก็ดีนะครับ ผมไม่ยังไม่ได้เงินอะไรจาก YouTube เลยครับ ผมทำเอาสนุกครับ
ใช่มีแต่โฆษณาขึ้นนะครับ YouTube โกงมึงมึงต้องฟ้อง YouTube
ฟ้อง YouTube กูก็แพ้เลย แล้วก็เรื่อง อ่า ช่วงล่างนะครับ ค่อนข้าง firm แล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมลองลงหลุมแล้ว
ไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขานะฮะ
ไม่สู้เวฟ
ใช่ครับ ไม่สู้เวฟจริง
ไม่สู้เวฟที่ใส่โชโอลิน
<laughs> น้ำมันพืชใช่ไหม
ใช่
ผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นกับรถคันนี้
ข้างหน้าเป็นเบรกมึงควรจะบอกว่าข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ
เออข้างหน้าเป็นดิสเบรก ข้างหลัง
ที่มีระบบ เอ บี เอส
ข้างหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็
มี เอ บีเอส ไหม
มี มี มีทั้งสอง channel เลย
สอง channel
ถ้าพูดตรงๆนะครับ คือเป็นรถที่ผมไม่รู้อะไรกับมันเลย ทีแรกไอ้ไอ้ความคิดนะ อย่ามาขี่ Speed Speed สี่ร้อย แต่อายุไม่ถึงครับก็ไม่เป็นไร พอมีรถให้ขับก็โอเคกูจะขับคันนั้นกูก็ขับ
แล้วขับแล้วติดใจเลยไหม
ก็ถามว่าติดใจไหม ถ้าผมเอาไปขับทางไกลอ่ะมันจะไม่เหนื่อยเลยเว้ย คือ
ไม่ไม่ไม่ Forza ไม่เหนื่อยกว่า
ใช่ Forza ไม่เหนื่อย
X-Max ก็ไม่เหนื่อยกว่าด้วย
ใช่ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความคลาสสิกนะครับ
ไม่ ไม่
ความคลาสสิกเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ไม่
แล้วก็
มันก็มันเหมือนกันหมดอะค่ายอื่นเขาก็ทำนี่
แล้วก็เป็นรถที่แบบ เออ ราคาแพงประกอบมือ พรีเมียม rare
รู้ได้ไงครับ
รู้ดิ กูอ่านประวัติมา
จากเว็บไซต์
จากเว็บไซต์วิกิพีเดีย แล้วก็ไปเปิดช่อง YouTube หานะครับ
ไม่ต้องวิกิพีเดียวะ
เอาวิกิพีเดียเขาอธิบายไว้นะ Royal Alloy นี่มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยนะ หมดแล้วครับเรื่องที่จะพูดวันนี้ผมก็จะมาลองรถอีกคันหนึ่งนะครับ
ไอ้ที่โคตรตำนานเลยนะ
เป็นรถที่มีเฉพาะที่
ตัวหน้าตามึงเหมือนมากเลย
มหาลัยม. อุบลราชธานีนะครับ มีเรียงรายนะฮะ
ปุ๊บปุ๊บอย่ากัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่ากัดกันโง่ซูมก็ไม่เป็น
ซูมได้ทางนั้น
ซูมซูม
นี่แหละครับก็
กูเล่นจนจบ final ไหนเนี่ย
นี่เป็นนี่เป็นอ่าเรียกว่ารถที่เราจะลองนะครับ
ปี
นั่นก็คือเครื่องเครื่องยนต์พันนะพันซีซีเนี่ยพันตีนนี่แหละ <laughs> เครื่องยนต์แบบสองสูบนะครับ
เครื่อง กู เครื่อง
แล้วก็เป็นใช้ข้อ
สูบ
ลูกสูบลูกสูบจะขึ้นอยู่กับขา
สูบบุหรี่กับสูบผ่อนครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็น อ่า ข้อเหวี่ยงแบบสามร้อยหกสิบองศานะฮะ
แล้วถ้าเป็นเนี่ยอันนี้กี่ซีซีครับ
จบแล้ว อันนั้นยี่สิบเอ้ยทุย
มันบอกว่ามึงนมเล็กอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ซีซีก็คนละซีซี
ฮะ บอกว่ามึงนมเล็กอ่ะ นี่อะไร
อ่าไม่เอาไม่เอาหมวกกันน็อกมาใส่กล้องอะ
เออไม่เอาเออไม่เอาหมวกกันน็อกมาปั่นวะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
เออไม่เอาหมวกกันน็อกมาไปไป
อ่ะ
ไม่เอากินอยู่ รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ชอบมาบนที่ปลาบึกบึน ก็มาเขียนอะไรอย่างเงี้ย
คนส่วนใหญ่ชอบมาว่านหำ ฟิล์ม ฟิล์ม ไอ้เหี้ยฟิล์ม
อ่าอ่าอ่า
ทำมันกิจกรรมกราฟฟิตี้อยู่
นี่ฟิล์มวาดวาดสู้คนนู้นได้เปล่า วาดสู้คนนู้นได้เปล่า
แต่มันไม่ถนัดเพราะมันใช้แรงกดเยอะมาก กดเป็นรอย
คือไปเอาของ
เอาหมวกไป เอาหมวกมาปั่นดีๆไปถ้าจะ
ขึ้น
มันร้อนหน้าจริงๆนะ
ถ่าย มันไม่ร้อนหรอกไอ้แค่ปั่นจักรยานเนี่ย
แต่หมอก็ได้ป่ะเธอ
ไม่
อ่ะ
ผมใช้ผู้หญิงปั่นเดียวหมวก
เอา
ถ่ายวิวสิ
ไงไงไงอะไรอยู่แล้ว
ไปแล้วอะไรของพวกมึง จะปีมุนอย่างยง
ทำได้แค่นั้น เธอตรงนี้ละกั
มองกระจกหลังมาแล้ว
น อยากบอกว่าฉันอยากจะคิดกับเธอบ่อยๆ อะไร ปวดขา เดือนก็ใช้ได้ นี่ไง
ติดตั้ง เครื่องไม่รับเสียงความมาแต่มันมีอยู่ เรามาดูกันว่าที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจะมีบิ๊กไบค์ หรือรถสปอร์ตหรือรถที่มีซีซีมากกว่าร้อยห้าสิบซีซีอยู่กี่คัน แล้วก็วนไปรถกูกูว่าอะไรเหี้ย
มาที่เริ่มรถคันแรกนะครับ มาจากปราจีนบุรีนะ นั่นคือ ซี บี อาร์
เฮ้ยร้อยห้าสิบสวย
ฮะ
เฮ้ยสวยว่ะ
นี่คือ
รีเจน
จี พีเอ็กซ์ Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่วงยุคแรกๆของ
เฮ้ยสวยนะ
Legend นะครับ สวยครับ รถใครก็ไม่รู้ แอบถ่ายนะ มาจากอุบลราชธานี
มึงบอกพ่อซื้อมือสองคันนี้ให้ดิ สวย
ต้องไปดูความกินน้ำมันด้วย ซื้อมาแดกน้ำมันกว่าคันนั้นนี่ร้องไห้
เฮ้ย ไม่
มันปีเกียร์ด้วย
แพ้จริงปะเนี่ย
ใช่ของแท้จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเนียบๆอ่ะคือไม่ใช่ของแท้
นี่ไงอีกคันหนึ่ง โอ้
ขอพอ
ของแท้
แพ้เหรอ
ยามาฮ่าเขาให้งานแบบนี้แหละ ไม่ติด แต่เต้นไปไหน ไปหาไปหาเจ้าของไป ไปยัง
รู้จักเหรอ
แมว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  Check this out. เจ้าของแมวไปนู่นแล้ว แมว แมว
เอาเอาเอา
เห็นไตเติ้ลเป็นตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยเอาขาออกสิ
เยี่ยม น้องกลัวเปล่า น้องตื่นน้องตื่นสถานที่